แป๋วแป๋วดูนี่สิ เดี๋ยวนี้เด็กไทยเขาเก่งเนาะ ได้แชมป์หุ่นยนต์นานาชาติด้วยอะ
ใช่ ต่อไปเด็กไทยจะเก่งกว่านี้อีกนะแป้ง เพราะว่าเขาเปิดโอกาสให้คนที่เรียนจบจากคณะวิศวกรรมเนี่ยมาสอบเป็นครู เพื่อไปสอนวิชาคอมพิวเตอร์ให้กับเด็กๆ
เราเน้นให้นักศึกษาในกลุ่มนี้พยายามสร้างนวัตกรรมเพื่อมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน แล้วก็ในอนาคตที่เขาจะไปเป็นครูผู้สอนทางด้านคอมพิวเตอร์ ในโรงเรียนระดับมัธยมศึกษา เราก็จะมีการเน้นภาษาอังกฤษได้เชิญอาจารย์ชาวต่างชาติที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของภาษาอังกฤษมาสอนประเทศเราก็จะเข้าสู่ เอ ซี
การผลิตครูคอมพิวเตอร์ที่เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษกลุ่มนี้ จะเป็นครูผู้นำที่มีศักยภาพสูง มาพัฒนาเด็กนักเรียนไทยในยุคประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี